สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์นันโค้ชมาสเตอร์ เอ็น แอล พี นะคะ สำหรับวันนี้มาดูเรื่องศาสตร์ลายมือกันนะคะ ในลายมือนี้เส้นหลักนะคะ เส้นหลัก เส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นใจ เป็นเส้นหลัก แล้วใครมีกากบาทบนฝ่ามือแบบนี้นะคะ คนคนนั้นก็จะเป็นคนที่มีพระเกศคุ้มครอง ล่วงลือ เอ่อ สามารถรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้นะคะ มีบุญวาสนา แล้วก็มีรายได้ มีความสามารถพิเศษ มีโอกาสที่จะร่ำรวยได้ แต่ต้องผ่านเรื่องร้ายๆมาก่อนนะคะ ถึงจะได้ดิบได้ดี ผ่าน แล้วก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ เส้นตรงนี้นะคะ เส้นตรงนี้ มันนี่ลาย ถ้าเนินอวบอิ่ม แล้วก็เส้นสวยงามนะคะ แสดงว่าคนนั้นน่ะมีคนอุปถัมภ์ หาเงินเก่ง แล้วเงินเข้ามือไม่ขาด ไม่ขาดเลยนะคะ เป็นบุคคลที่ มั่งมีเงินทองไม่ขาดนะคะ เส้นไม่ขาดตอน แล้วก็สามารถร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้นะคะ แล้วลักษณะถ้าบนตรงนี้นะคะ เนินอาทิตย์ ถ้าเป็นรูปตรีศูล เป็นรูปตรีศูลในเนินอาทิตย์นะคะ ก็จะมีอำนาจบารมี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ เราก็มีเงินมีทองมากมายนะคะ อันนี้เป็น เป็นอาวุธนะคะ เป็นอาวุธของพระศิวะ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีอำนาจ แล้วก็สามารถมีเงินมีทองได้เหมือนกับมี มีคนมาบอก มีญาณวิเศษ เหมือนหูทิพตาทิพย์นะคะ คนตรงนี้ คนที่มีลายมือแบบนี้เป็นคนที่มีวาสนา มีบารมีนะคะ แล้วถ้าเส้นใจ เส้นใจ เส้นนี้ เส้นใจ อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ ถ้าเส้นสมองนะคะ เส้นสมอง มี มีปลายแยก แยกแบบนี้นะคะ เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม สติปัญญาดี คิดอะไรก็สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ มั่งคั่งร่ำรวย เป็นคนที่สติปัญญาดี แตกฉาน สมองต้องเส้นสวยงาม ไม่แตก ไม่ ไม่เป็นเกาะนะคะ เส้นสมองดีค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ดูลายมือของตนเองนะคะ ว่ามีแบบลักษณะอย่างนี้ไหมนะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าเป็นคนที่สามารถมั่งคั่งร่ำรวยได้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ